Welcome back to my channel BIKERINSPIRE วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูปืนลม ซี โอ สอง ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมาก นั่นคือ Crosman A สี่ P CO สอง Rifle ปืนที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยขนาดกระทัดรัดแต่ประสิทธิภาพเกินตัวบอกเลยว่าคนรักปืนต้องชอบแน่นอน เริ่มจากภายนอกก่อน Crosman A สี่ P มาพร้อมรูปลักษณ์สไตล์ tactical ดูดุดันด้วยโทนสีดำล้วนตัวปืนทำจากโพลิเมอร์คุณภาพสูง น้ำหนักเบาจับกระชับมือให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ใช้ยิงต่อเนื่องนานๆด้านนบนามีราง Picatinny สามารถติด red dot หรือกล้องต่างๆได้ตามต้องการส่วน grip ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระทำให้ควบคุมปืนได้ง่ายมากทั้งยังมีช่องใส่ ซี โอ สอง ที่เปิดปิดสะดวกทำให้การเปลี่ยนหลอดทำได้ไวมาก มาถึงส่วนภายในของปืน Crosman A สี่ P ใช้พลังงานจากหลอด ซี โอ สอง ขนาด สิบสอง กรัมให้แรงดันคงที่ทุกนัดกลไกการยิงเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติทำให้ยิงรัวได้อย่างต่อเนื่องลำกล้องเป็นแบบเกลียวช่วยให้กระสุนมีเสถียรภาพมากขึ้นและเพิ่มความแม่นยำ ระบบไกปืนตอบสนองดีน้ำหนักไกกำลังพอดีทำให้ยิงได้อย่างแม่นยำโดยไม่สะดุด ขณะเดียวกันแรง recoil ก็ต่ำมาก มือใหม่ก็ใช้งานได้ง่าย ด้านประสิทธิภาพ Crosman A สี่ P ทำความเร็วกระสุนได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เอฟ พี เอส ซึ่งถือว่าเหมาะทั้งการซ้อมยิง เล่นลานหลังบ้านหรือยิงเป้าระยะกลางระบบยิงแบบกึ่งออโต้ทำให้เพลิดเพลินและต่อเนื่องมากมากแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้หลายเม็ด ลดเวลาในการ reload จุดเด่นอีกอย่างคือความนิ่งของตัวปืนทำให้ยิงแล้วกลุ่มกระสุนออกมาค่อนข้างดี เหมาะกับสายความแม่นยำ โดยสรุป Crosman A สี่ P CO สอง Rifle เป็นปืนลมที่คุ้มค่ามากทั้งดีไซน์ทันสมัยใช้งานง่าย และให้แรงยิงสม่ำเสมอเหมาะทั้งมือใหม่และมือโปร หากใครมองหาปืน ซี โอ สอง น้ำหนักเบายิงสนุกแม่นยำ และดูดีมีสไตล์รุ่นนี้คือคำตอบแบบไม่ต้องคิดนานเลย นี่คือ BIKERINSPIRE ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา